กัสความคิดที่ทำร้ายจิตใจ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Coach Orn นะคะ Coach Orn Spiritual and Energy Expert ปรับสมดุลพลังชีวิต วันนี้เรามาปรับสมดุลจิต สมดุลชีวิต สมดุลความคิดด้วยการหยุดโฟกัสความคิดที่ทำร้ายจิตใจ ทำไมถึงต้องหยุดโฟกัสความคิดที่ทำร้ายจิตใจ เพราะว่าในแต่ละวันนะคะ ทุกคนตื่นขึ้นมา และมีความทุกข์และอมทุกข์ความเศร้าความเจ็บปวด ความโกรธความกังวล ความหวาดหวั่นวิตกกังวล กลัวไม่เป็นเหมือนคนอื่น กลัวคนอื่นได้ดีกว่า หรือคนนี้ทำไม่ถูกใจ คนนั้นทำไม่ถูกใจ หรือคนนี้ไม่ดีเลย คนนี้แย่จังเลยทำไมตัวฉันนะแย่อย่างนี้ นี่คือความคิดต่างๆ นานาที่ทุกคนมีอยู่แล้ว แต่หลายคนไม่เคยเห็นความคิดหรือจับความคิดไม่ทัน เดี๋ยวรอสักครู่นะคะโค้ชออนขอแชร์แบ่งปันแป๊บหนึ่งนะคะไม่แน่ใจว่าขึ้นที่ไหนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามวันนี้ สวัสดีค่ะพี่เบน สวัสดีค่ะทุกคนนะคะที่เข้ามาตอนนี้และเข้ามาย้อนหลังเนาะพี่เบนเป็นยังไงบ้างค่ะหลายคนเลยเนาะที่ติดกับดักความทุกข์นะที่ทำร้ายจิตใจ เพราะว่าเราไม่เคยทำความรู้จักกับใจของเรา ความคิดคือสมองต่างหากใจต่างหากเนาะแล้วก็ความรู้สึกดี การสร้างสตินะมาเป็นเพื่อนกับสติมาเป็นเพื่อนกับความสุข แต่จิตใจของเราก็คือสมองเขาจะไม่ชอบทำตรงนี้ สวัสดีค่ะพี่ออนสวัสดีค่ะคุณพรเทพขอบคุณนะคะเราขอบคุณนะคะคุณพรเทพสวัสดีค่ะพี่เล็กทุกคนสบายดีนะคะคิดถึงทุกคนเลยก็มาคุยกันก่อนเนาะว่าทำไมหลายคนติดกับดักตรงนี้มาก เรารู้เท่าทันความทุกข์หรือว่าเรารู้เท่าทันจุดๆส่วนมากแล้วจะเป็นความทุกข์เนาะแต่เราออกไม่ได้ การที่เรามารู้จักตัวเอง รู้จักกาย รู้จักใจ รู้จักว่าทุกวันนี้ทำอะไร ตอนนี้ทำอะไร นั่งคิดอยู่ ยืนอยู่ เดินอยู่ หรือไม่ว่าจะล้างจานทำกับข้าว ดื่มน้ำนะคะทำการบ้าน หรือไม่ว่าจะทำอะไร เราเคยเห็นตัวเองไหมคะ พี่เบนเคยเห็นตัวเองไหมคะ พี่เบนเคยเห็นแล้ว นั่งอยู่ตรงนี้เขียนข้อความหรือเขียนบทละครชีวิตนะคะ แล้วเห็นจิตวิ่งไปที่ไหนบ้าง เคยได้คุยกันแล้วใช่ไหมคะ หรือว่านั่งโฟกัสจับแหวนอยู่ มีความทุกข์ที่เข้ามาเล่นงาน เข้ามาเล่นในหัวบ้างไหมคะ รู้ว่าตัวเองนั่งอยู่ที่นี่ไหม บางครั้งก็รู้ บางครั้งก็ไม่รู้ ซึ่งไม่ผิดไม่ถูกนะคะสวัสดีค่ะพี่แหม่ม สวัสดีค่ะ พี่แหม่ม เมื่อวานได้คุยกับพี่แหม่มแล้วก็แบบว้าวมากๆ ก็เดี๋ยวให้พี่แหม่มดีขึ้นก่อนให้แขนดีขึ้นก่อนแล้วให้พี่แหม่มมาแบ่งปัน โปรแกรม1ปีเพราะว่าพี่แหม่มเห็นความชัดเจนมากขึ้นจากคอร์ส สมาธิพลังจิตนะคะคือการสะกดจิตตัวเองหรือ self talk และรู้จักตัวเองในด้านบวกนะรู้จักตัวเองมากขึ้นโดยการโฟกัสอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้และเรื่องราวของพี่แหม่มว้าวมากก็ให้พี่แหม่มพักผ่อนก่อนให้พี่แหม่ม แขนพี่แหม่มแบบเป็นแบบ คือกลับมาปกติก่อนเนาะแล้วค่อยสัมภาษณ์พี่แหม่มเพราะว่า ฟังเมื่อวานซาบซึ้งมากและพี่แหม่มก็หมดโปรแกรมกับโค้ชออนแล้ว1ปีนะแต่ว่าพี่แหม่มต่อถึงสิ้นปีเนาะก็เดี๋ยวมาจูนพลังรวมกันรวมกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่แหม่ม พี่เล็กเหมือนกันพี่เล็กเป็นยังไงบ้างพี่เล็กได้ฝึกเพิ่มไหมคะจากคอร์สสะกดจิตนะคะการมารู้จักตัวเองนะว่าความทุกข์ความสุขนะมันอยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หายแต่เรารู้เท่าทันตัวเองไหมว่า วันนี้จิตไหลไปความคิดของเราจะมีการประมวลนะคะปรุงแต่งต่างๆนานาเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนนั้นว่าเราอย่างนี้คนนี้ว่าเราอย่างนั้นคนนั้นต้องการให้เราเป็นอย่างนี้เราอยากเป็นแบบนี้ นั่งอยู่รู้เท่าทันไหมคะ เราจะรู้ไม่ค่อยจะไม่รู้นะคะและไม่รู้เท่าทันและอีกอย่างหนึ่งไม่รู้เลยหรือบางคนรู้แล้วแต่ว่าห้ามและก็หยุดไม่ให้ความคิดลบความรู้สึกลบเกิดขึ้นจึงทำให้การเกิดการบีบคั้น pressure นะคะการกดดันตัวเองเพราะว่ามีการเปรียบเทียบและโกรธตัวเองว่าตัวเองหรือเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าฉันไม่ดีพอหรือว่าเขาดีกว่า แล้วก็มีมาอีกอันหนึ่งนะคะก็คือว่า ไม่เป็นที่รัก ไม่ยอมรับตัวเองก็คือกลัวสังคมไม่ยอมรับกับตัวเราซึ่งความคิดความทุกข์หลากหลายเหล่านี้ที่เราไม่เคยเห็นแล้วเราหยุดไม่ได้ มันจะมีความคิดเข้ามาและมีอารมณ์เข้ามาเราจะวิ่งกระโจนเข้าไปนะเราจะปรุงแต่งนะคะแล้วเราก็จะแบบ มันมากเลยใช่ไหมคะเหมือนตำส้มตำมีอะไรบ้างการที่เราจะตำส้มตำมีองค์ประกอบนะคะ มีครกมีสากมีพริกมีนะคะอะไรบ้างมะนาวมีส้มตำหรือจะเป็นแครอทใครจะสั่งอะไรเข้าไปนั่นคือองค์ประกอบความคิดของเราก็เช่นเดียวกันจากหนึ่งเรื่องเป็นสองเรื่องแล้วก็ปรุงแต่งแล้วก็มาเล่นสลับ ตำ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 นะคะมันกินใจกินอารมณ์กินความทุกข์ฝังอยู่ในใจ พี่แหม่มบอกว่าได้ค่ะโค้ชออนพี่เบนบอกว่าออกกำลังกายอยู่ในห้อง <laughs> ไปคิดเรื่องที่ทำร้ายจิตใจตนเอง <laughs> ใช่ค่ะอันนี้คือเราเห็นเรารู้เราเข้าใจเมื่อเห็นและรู้เข้าใจปุ๊บไม่สามารถห้ามได้เหมือนที่คุณพรเทพพูดวันนั้นบอกว่า บังคับบัญชาไม่ได้ ในพุทธศาสนาพูดเช่นเดียวกัน ก็คือห้ามไม่ได้ เพราะหน้าที่ของเขาคือเขาทำงาน แต่หน้าที่ของเราคือการกลับมาอยู่ที่นี่ ปลุกสติหรือ install ข้อมูลใหม่ ดาวน์โหลด safety cut ตัวที่จะเป็นตัวตัดนะคะ กับเรื่องลบเรื่องทุกข์นะคะ ที่เราไม่ต้องการ พอเรื่องนี้เกิดขึ้นมาปึ้ง อย่างพี่เบนเห็นใช่ไหมคะพี่ออนบอกรู้เท่าทันใช่ค่ะ ปุ๊บ สติมา ตัวสติตัวนี้จะเป็นมหาสติ เป็นตัว auto drive หรือเป็น auto pilot ก็คือแบบว่าตัวอัตโนมัติที่เวลาเราสร้างสติเราสร้างบ่อยๆปุ๊บใช่ไหมคะ เหมือนโดมิโนที่แบบกำแพงที่เรา มันจะเป็นชั้นความคิดกำลังของสติที่มีพลังมากขึ้น เมื่อความคิดนะคะ ความคิดลบส่วนมากจะอยู่ในโฟลเดอร์หรือแฟ้มที่จะอยู่ข้างบนสุดเลย ผุดขึ้นมาปุ๊บ ตัวนี้ส่วนมากจะไม่เห็น เราจะซึมซับและก็มีความสุข และก็โดนอารมณ์ของทางมายาจิตของเราทางโลกทางสังคมทางจะเป็นการเมืองจะเป็นทุกอย่างที่เราไม่ชอบนะ พวกนี้ก็จะดึงเราเข้าไปปุ๊บ มันมีตัวเราก่อน ดึงเข้าไปปุ๊บ โอ้โห เล่นมันเลย แล้วก็สุขนะคะ มีความสุขที่ได้ทุกข์ มีความสุขที่ได้เสพความเศร้า มีความสุขที่ได้ว่าพูดว่าคนแล้วได้มีเกิดอาการสะใจที่เห็นคนนี้เป็นแบบนี้ เคยเห็นไหมคะ หน้าตาเราจะเป็นแบบไหน หรือหนังนะคะ ที่เมืองไทยมีนางเอกนางร้ายนะ หรือว่าพระเอกนะ หรือว่านางรองนางมารนะกายภาพของเราจะเป็นแบบนั้นเลย ใครเคยเห็นบ้างคะทุกคนเห็นแต่ทุกคนยังไม่เก็ตพอเราเห็นปุ๊บตัวสติตัวนี้นะ จะเข้ามาปึ้ง มันจะหลุดออกไปทันที ถ้าผ่านการ guideline หรือความเข้าใจนะคะ เมื่อเกิดความเข้าใจข้อมูลตัวนี้จะเป็นข้อมูลที่มีความมหาศาลมาก เมื่อเรารู้สึกตัว เรารู้สึกตัวไม่ใช่รู้สึกที่สอรอเรือสะอู ไม้โทและสอเสือสะอึกกอไก่นะคะ และตอเต่า นั่นคือความคิดแต่เรากลับมารู้สึกตัวรู้สึกกาย ให้รู้เท่าทันว่า ซึ่งความทุกข์เหล่านี้ทำให้เราทุกข์มาจากสาเหตุไหน เมื่อพี่เบนเห็นทันพี่เบนกลับมาอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ก็คือการสร้างสตินะคะ ตัวเหล่านี้ข้อมูลโฟลเดอร์ตัวนี้ก็จะค่อยลดลง เมื่อฝึกมากขึ้นต่อเนื่องต่อเนื่องทุกวันทุกวัน อย่างพี่แหม่มบอกว่าวันนั้นจากฝึกในคอร์สของการสะกดจิตมาดูแลตัวเองรักษาใจตัวเองใช่ไหมคะ ที่โค้ชออนขยายให้เพราะว่าข้อมูลนี้จะมีเฉพาะที่อเมริกาและสำหรับคนที่มาเรียนตรงนี้ก็คือต้องจ่ายประมาณ <laughs> ล้านขึ้นนะคะ ทุกคนที่จะมาได้รับข้อมูลเนี่ยแล้วก็มาถ่ายทอดให้ ซึ่งเฉพาะ therapy เท่านั้นที่จะรู้คนที่มาเรียนรู้ด้านนี้เนาะพี่แหม่มเห็นว่ามันเข้ามาปุ๊บ พี่แหม่มสัมผัสได้ว่าเฮ้ยไวขึ้น แล้วพี่แหม่มมีคำถาม แล้วพี่แหม่มชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น รู้เท่าทันความสุขนะมารู้จักว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไร จากคอร์ส ออนไลน์ใช่ไหมคะที่พี่แหม่มได้ซื้อไปแล้วพี่แหม่มบอกว่าว้าวมากๆ เพราะว่าทำให้พี่แหม่มรู้จักตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่ที่เป้าหมายที่ไปข้างนอก คือจริงๆทุกคนมีอยู่แล้วว่าต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่พี่แหม่มรู้ว่า การที่มีความสุขแท้ๆก็คือครอบครัวโค้ชออนก็เป็นเหมือนกัน ความสุขที่แท้จริงโค้ชออนต้องการคือครอบครัว เมื่อครอบครัวมีความสุข เรามีความสุข ลูกมีความสุขสามีมีความสุข เงินก็ยังต้องการ แต่มันไม่ใช่เป้าหมายที่จะต้องเราแบบ เนาะเพ่งจ้องทุกวันว่าต้องมาต้องมา ตรงนั้นทำให้เกิดความกดดัน แต่ก็ต้องมีตรงนั้น เมื่อเรารู้และเข้าใจตัวเองจากความคิดของเรามากขึ้น เรากลับมาอยู่ที่กายที่ใจ เราเห็นความคิดปุ๊บเกิดอะไรขึ้นคะ ตัวสติมาตัวปัญญามาอะสติมาปุ๊บทำยังไง แทนที่เราจะไปตามความคิดว่ารู้สึกตัวอยู่ที่ความคิดแต่เรามารู้สึกที่ไหนคะรู้สึกที่กาย เมื่อเรารู้สึกกายเราอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้ เราเปลี่ยนโฟกัสทันทีได้ไวขึ้นได้ชัดเจนขึ้น อย่างพี่ออนเห็นตรงนี้เกือบประมาณ10 เดือนใช่ไหมคะพี่ออนเริ่มเห็นความชัดเจนเพราะว่าต้องเคลียร์ข้อมูลเก่า นะหลายคนที่อยู่ประมาณ6 เดือน6 เดือน9 เดือน1 ปีก็คือ9 เดือน8 เดือน9 เดือนเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงดอก ต้นไม้เริ่มมีรากใช่ไหมคะรากที่ฝังแล้วจะมีดอกผลที่งดงามแล้ว แต่บางคนคือ มีปัญญาแต่ว่าสมาธิน้อย บางคนมีสมาธิเยอะไม่มีปัญญา พอโค้ชเรามาเคลียร์ข้อมูลมาปรับความเข้าใจแล้วใส่ข้อมูลใหม่เข้าไปฐานของสมาธิสติปัญญารวมเป็นหนึ่งเดียวมีพลังมากขึ้น จึงเกิดความรู้แจ้งความเข้าใจในแต่ละ บุคคลนะคะ ไม่ผิดไม่ถูกนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือดีที่สุดในแต่ละเป้าหมายของความสุขนะคะของแต่ละคน แต่ส่วนมากแล้วเป้าหมายของเราเราตื่นขึ้นมาเจออะไรคะความทุกข์กินใจทันทีเลย ลืมตาขึ้นมาหลับตาประมาณ ก่อนจะตื่นประมาณ 20-60 นาที การทำงานของสมองของจิตนะคะ จะเอาข้อมูลที่เราต้องปลดปล่อยออกมาความทุกข์แต่เราจะตื่นขึ้นมาเราไม่รู้โค้ชออนเรียนลึกไปถึงเรื่องของความฝันว่าฝันก่อนนอนนะช่วงก่อนนอน แล้วก็ช่วงเที่ยงคืนนะประมาณเที่ยงคืนการทำงานของจิตทำงานยังไง ความคิดนะคะทำงานยังไง แล้วช่วงตอนเช้าความคิดทำงานแบบไหน ซึ่งละเอียดทียิบไปถึงว่าทำไมเราถึงไม่สบายทำไมเราถึงเจ็บปวดทำไมเวลาปวดบ่ามันเกิดจากภาระอะไรนะ ซึ่งตรงนั้นหลายคนยังไม่เข้าใจ เพราะข้อมูลนี้คือจะต้องเป็นคนที่ฝึกที่เห็นโลกภายในก่อนถึงจะเข้าใจ แล้วเอาโลกภายนอกภาษาที่เชื่อมโยงเข้าไปปุ๊บเราเริ่มเก็ตมากขึ้นเพราะว่า ข้อมูลในฐานของความเข้าใจมีเยอะขึ้นไม่ใช่ความเชื่อไงคะ เราหลุดออกมาจากความเชื่อที่เป็นกรอบความเชื่อความคิด และเมื่อคืนโค้ชออนก็ได้ดูพิมรี่พายนะคะ เกี่ยวกับที่คุณบูดดี้เขาสัมภาษณ์นะคะ ที่พิมรี่พายพูดแบบคือว้าวมากๆเลย ตัว sense เราหลายคนเรามีข้อมูลเยอะ แต่มันเป็นข้อมูลที่ปิดบังความจริง มันมีทั้งทุกข์ทั้งบวกนะทั้งทุกข์และสุขแต่ส่วนมากแล้ว 80%แต่ว่าที่เขาพูดมาในช่วง moment หนึ่ง ซึ่งแบบ คือว้าวมาก ซึ่งเกี่ยวกับการรู้เท่าทัน ความคิดรู้เท่าทัน แต่เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร ทีนี้เรามาดูว่าข้อมูลความทุกข์นะทุกคนมีอยู่แล้ว แต่ว่ากว่าที่เราจะรู้จะเข้าใจนะ บางคนก็แป๊บเดียว บางคนก็แบบค่อนข้างนานหน่อย เพราะว่าฐานของความรู้ไม่หนาแน่นเท่ากัน โค้ชออนต้องฝึกสมาธิมา 20 ปีกว่าจะมาทะลุตัวปอกตัวปัญญาตัวนี้เพื่อความเข้าใจและรู้แจ้ง และเห็นข้อมูลที่เห็นในกายที่เป็นพลังงานที่เราเรียกว่าพลังงานเนาะคือภาษา ทำงานยังไง แม้กระทั่งนอนตื่นนะ พอข้อมูลเราเห็นจากตรงข้างในมากขึ้นชัดเจน พอมาสื่อสารทางโลกภายนอกที่สื่อสารเรียนทางด้านนี้ที่เขาจะมาอธิบาย แต่มันคนละภาษาทุกคนเชื่อไหมคะว่า เมื่อเราเข้าใจปุ๊บมันจะไม่มีภาษา เราเห็นข้างในเรารู้แจ้งข้างในแล้วเราชัดเจนมากขึ้น เราจะหยุดการโฟกัสความทุกข์แต่รู้เท่าทันว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่เดี๋ยวนี้ เราสามารถ คือตัวสตินะคือ alert มาก เราจะรู้เท่าทันปึ้งขึ้นมาปุ๊บไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราสามารถอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้ได้ ที่นี่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ความคิดอยู่ที่กาย ทำอะไรอยู่ เปลี่ยนโฟกัสทันที เปลี่ยนข้อมูลใหม่ใส่ข้อมูลฝังข้อมูลความเชื่อใหม่เข้าไปทันที เพราะว่าการทำงานของจิตเมื่อเราเคลียร์แล้ว แต่เรากลับไปอยู่ใน สิ่งแวดล้อมเดิม ที่เดิมๆความเชื่อเดิมๆนะคะ ซึ่งไม่ผิดไม่ถูก แต่ว่าตัวเหล่านี้จะหล่อหลอมและก็ดึงเรา มายาจิตก็จะแบบคือมันมีตัวความอยากตัวกระตุ้นอ่ะจะทำให้เราไปอยู่ในสิ่งนั้นทำให้แบบเราลืมว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเรา ใจปรารถนาอะไร แต่ว่าตัวจิตใต้สำนึกตัวนี้มันมีข้อมูลหลากหลายในชั้นของความเชื่อที่มีความทุกข์ 80% 90% หรือ 95% อย่างที่โค้ชออนแนะนำใช่ไหมคะ หลายที่เลยไม่เหมือนกันไม่ผิดไม่ถูกนะ แต่ข้อมูลเหล่านี้มันจะเป็นตัวขับเคลื่อนเรา รู้สึกตัวไม่รู้สึกตัวทั้งหลับและตื่น ทีนี้เราจะโฟกัสอะไรกัน เราไปโฟกัสความทุกข์ทันที มีภาพขึ้นมาปุ๊บ ทุกคนจำได้ไหมคะ พี่เบน พี่แมมอยู่ในชั้นนะคะ พี่เล็กที่โค้ชออนให้แนะนำเห็นว่าดื่มน้ำจำได้ไหมคะ ตอนแก้วที่ดื่มน้ำสัมผัสแล้วมีอะไรเกิดขึ้นมา ตื่นขึ้นจะแบบนี้เลยเราไม่เห็นคือแบบ ว้าวมากแต่เมื่อเราเข้าใจที่ละเอียดมากขึ้นที่สัมผัสที่เห็น ภาพความคิดหูที่ได้ยิน เซนซอรี่ทั้ง6นะทั้ง5ของเรารวมทั้งใจของเราด้วยแต่ฝรั่งเขาจะมีแค่5เซนนะคะแต่ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนก็คือมีใจเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวรู้การรับรู้ทั้งหมดนี้ก็คือการเชื่อมโยง ถ้าเป็นฝรั่งเขาจะเรียกว่า receiver หรือจะเป็นตัวรับที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ เมื่อเราโฟกัสเมื่อเราไม่เห็นเราไม่รู้จิตจะ จับนะจะวิ่งไปจับเลยมันจะเห็นนะ ขึ้นมาปุ๊บมันจะมีตัวเราไปเกาะอยู่ตรงนั้นเราจึง นะคะโดนความคิด จิตใต้สำนึกตัวนี้ก็จะเล่นนะคะซ้ำแล้วซ้ำเล่าเล่นอยู่ตรงนี้แล้วก็จะไปเป็นตรงนั้นก็จะมีการพากตรงนี้พูดไม่จบไม่สิ้นมีความทุกข์อึดอัดใจจะอยู่ช่วงนี้ช่วงนี้ถ้าใครที่เห็นละเอียดลึกนะคะ อันนี้ก๊อปปี้กันไม่ได้ต้องเห็นจริงๆถ้าไม่งั้นพูดไม่ได้มันจะมีแต่ตัวความคิดเนี่ยที่อยู่ตรงนี้ ใครที่สังเกตละเอียดนะจะเริ่มเข้าใจนะอีกปี2ปีเนาะถ้าจิตละเอียดขึ้นนะเพราะว่า เราเห็นการทำงานภายในแล้วมันชัดเจนเมื่อเราเห็นความทุกข์เราห้ามไม่ได้หยุดไม่ได้แต่รู้เท่าทันปุ๊บตัวสติตัวนี้จะ alert ขึ้นมา ให้เรากลับมาอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้แต่ว่าห้ามเรื่องลบไม่ได้นะคะทุกคน ทุกคนจะหลายคนคิดว่าเฮ้ยฝึกแบบนี้แล้วจูนแล้วทำไมแบบไม่ได้อย่างที่เราคิดแต่ข้อมูลขยะที่เป็นชั้นความเชื่อนะคะที่อยู่โฟลเดอร์ที่อยู่แฟ้มที่บนสุดเลยความคิดบวกก็มีนะจะอยู่แฟ้มล่าสุดเลย เพราะ เมื่อตัวนี้นะออกยังไม่มากพอมันไม่มีช่องว่าง เมื่อที่โค้ชออนบอกว่าเมื่อเราเคลียร์แล้วเรามีข้อมูลช่องว่างแบบนี้และมากขึ้นแต่ถ้าเราไม่ใส่ข้อมูลใหม่เข้าไปคุณไปอยู่ในที่เดิมๆซึ่งบางครั้งยังหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราต้องทนรอสถานการณ์หรือว่าเลือกสถานการณ์ให้พร้อมก่อนถึงเลือกผู้คนสถานที่คนที่เรา คบนะคะคนที่เราเลือกฟังคนที่เลือกอ่านหนังสือเลือกดูหนังเลือกฟังเพลงเลือกไปสถานที่เกี่ยวกับธรรมชาติเช่นเดียวกันซึ่งไม่ผิดไม่ถูกนะคะทุกคนแต่ว่าเมื่อความว่างตรงนี้ไม่ใส่อะไรลงไปปุ๊บสิ่งแวดล้อมความคิดความเชื่อเก่าๆก็จะกลับเข้ามา มีข้อมูลฝังเป็นจิตใต้สำนึกใหม่ของเราทันทีแต่เมื่อใดที่เราฝึกสติมากขึ้นรู้ปุ๊บห้ามทำอะไรไม่ได้ไม่ได้หยุดไม่ห้ามไม่ให้เกิดขึ้นแต่ว่าใส่ข้อมูลใหม่เข้าไปให้มากขึ้นมากขึ้นฝึกให้เป็นนิสัยมากขึ้น แทนที่เราจะโฟกัสความทุกข์กลายเป็นความสุข ทีนี้ส่วนมากแล้วว่าทำไมหลายคนมาโฟกัสความสุขไม่ได้เพราะ รู้ไม่ทันนะคะ หรือไม่รู้ว่าเป้าหมายของตัวเองคืออะไร ความสุขคืออะไร ความต้องการจริง ๆ คืออะไร เงินซื้อความสะดวกสบายได้ เหมือนที่พิมรี่พายพูด แต่ไม่สามารถซื้อทุกอย่างได้ใช่ไหมคะ ทีนี้ทุกคนก็ต้องมีเงินอยู่แล้วโค้ชออนก็ต้องมีเงิน ถ้าไม่มีเงินนะ ถ้าเกิดไปเมืองไทยนะ ก็ ตั๋วก็ต้องซื้อทุกอย่างต้องใช้เงินหมดใช่ไหมคะแต่ว่าโฟกัสความสุขตรงนั้นเงินอ่ะมันไม่ใช่ที่ว่าตื่นขึ้นมาแล้ว อย่างพี่ออนเห็นใช่ไหมคะพี่ออนรู้ละ เริ่มเห็นเริ่มเท่าทันความคิดว่าใส่ความเชื่อแบบนี้คิดแบบนี้ เริ่มจิตฉลาดขึ้นนะเขาพอเขาเรียนรู้มากขึ้นเขาฝึกสติมากขึ้นเขาเห็นมากขึ้นเขาเชื่อมโยงมากขึ้น เริ่มบริหารจัดการเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่โค้ชออนจูนให้ส่งพลังความรู้สึกล้วนๆนะคะ ให้ทุกคนด้วยใจให้ด้วยความ เข้าใจ ทีนี้พอเริ่ม get ละตรงนี้เริ่มมีช่องว่างแบบนี้มากขึ้น แล้วสร้างช่องว่างตรงนี้มากขึ้น แล้วใส่ข้อมูลที่พี่ออนต้องการเข้าไป ความปรารถนาของพี่ออนสำเร็จไว1 ปีแทนที่จะเป็น7 ปีใช่ไหมคะ แล้วก่อนสิ้นปีด้วยนะ อย่างของพี่สมคิดกับของพี่แหม่มเขาทำภาชนะของเขาเตรียมพร้อมมาแล้ว และสองคนมาเกื้อหนุนกัน ทุกคนแตกต่างไม่เกี่ยวกับเงินหรือว่า เป็นตัวเลขนะ ทุกคนจะต้องมีอยู่แล้ว แต่ทีนี้ เราจะโฟกัสความทุกข์ว่าทำไมทำไม่ได้ทำไมทำแล้วไม่ได้ทำมันต้องได้นะ มันต้องแบบนี้นะ เราก็จะบีบคั้นตัวเอง เราก็กลับมาเล่นวนอยู่กับความคิดเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน อยากให้คนนั้นเป็นแบบนี้ อยากให้คนนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ แต่เราลืม 1อาหารเลือกอาหาร นอนให้ตรงเวลา การนอนสำคัญที่สุดสำคัญมากถ้าคุณไม่นอนแล้วคุณต้องการดึงดูด ทั้งกายทั้งใจขบวนการของความคิด process ไม่ได้ เขาจะคิดวนอยู่ตรงนี้2 วัน 3 วันนอนไม่หลับ ร่างกายไม่ได้พักผ่อน เพราะว่าข้อมูลที่เต็มไปด้วยความรู้สึกกลัวกังวลเศร้าใจเสียใจหรือการกดดัน ทีนี้การพักผ่อนสำคัญมากต้องนอนให้ตรงเวลา เมื่อพักผ่อนให้เพียงพอใจมีความสุข เริ่มมีสติมากขึ้น เริ่มเห็นมีสติแบบมีสติไม่ใช่มีสติแบบไร้สตินะคะ ทุกคน แต่เราเข้าใจและชัดเจนมากขึ้นว่า นี่คือเป้าหมายหรือสิ่งที่เราต้องการ เราจะกลับมาอยู่ที่นี่มากขึ้น เห็นอารมณ์ขึ้นมาปุ๊บจะตัดอารมณ์ทันที ซึ่งเราไม่ได้ห้ามนะ แต่จิตเขาจะทำงานของเขาเอง เพราะว่าเราเริ่มมีพลังตรงนี้มากขึ้น รู้เท่าทัน แล้วกลับมาใส่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ความทุกข์เหล่านี้ไม่สามารถมาทำร้ายเราได้ แล้วเมื่อเราเข้าใจถึงการดูแลตัวเอง ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเรากลับมาอยู่ที่กาย กลับมาใส่ข้อมูลใหม่ที่มีพลัง ทีนี้ เมื่อฝึกมากขึ้นมากขึ้นทุกคน จะเริ่มเห็นและเข้าใจมากขึ้นโค้ชออนถ่ายทอดตรงนี้ออกไปซึ่งแบบ ยังไม่ได้ถามพี่แหม่มแล้วยังไม่ได้ถามพี่เบนพี่เบนบอกยังไม่ได้ฝึกเพราะว่ายังจัดเวลาไม่ได้เพราะว่ามีเรื่องภายในครอบครัวหรือกิจวัตรประจำวันที่พี่เบนไม่ได้อยู่คนเดียวจะต้องใช้เวลาประมาณแบบ5 นาที1 นาทีก็ทำได้เนาะถ้าฝึกมากขึ้นนะก็คือไม่ต้องใช้เวลาเยอะพี่เล็กยังไม่ได้ถามเพราะจะให้ทุกคนฝึกประมาณ1 อาทิตย์ก่อนและคอร์สนี้ก็ว้าวมากเดี๋ยวโค้ชออนก็จะให้ จะเปิดรุ่นที่2เนาะเพราะว่าเราโฟกัสที่ความทุกข์ทุกวันเลยเราไม่เคยมาโฟกัสความสุขอะ แต่ว่า ทุกคนมีวาระจิตมีความมุ่งมั่นมีความเชื่อมีความตั้งใจที่แตกต่างเนาะหากใครเปิดใจเปิดปุ๊บเงินมาทันทีเนาะไม่ว่าเรื่องไหนนะไม่ว่าจะซื้อโทรศัพท์เวลาเปิดใจปุ๊บเราจะโฟกัสเก็บเงินยังไงให้ได้โทรศัพท์นี้หากเราต้องการเรียนรู้ว่าความทุกข์ทำร้ายจิตใจเรายังไงเราต้องการเข้าไปที่ประตูใจที่โค้ชออนทำวงกลมให้ทุกคนดูในคอร์สใช่ไหมคะพี่เบนบอกว่าเหมือนไข่ใช่ไหมคือมันวาดมันไม่เหมือนที่เราวาดในปากกาใช่ไหมมันต้องใช้ตัวเมาส์คลิกมันไม่ค่อยโอเคแต่ถ้าทุกคนเข้าใจตรงนี้เราจะเริ่มรู้จริงรู้แจ้งแล้วมีใจที่หนักแน่นแล้วมีความสุขมากขึ้น และตอนนี้โค้ชออนก็เปิดคอร์สรุ่นที่2นะคะใครสนใจก็สอบถามมาได้นะคะ สะกดจิตนะพลังจิตใต้สำนึกสะกดจิตพิชิตความสำเร็จก็คือมา self talk มาพูดกับตัวเองดีๆแล้วกลับมาอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้เนาะสนใจติดต่อได้เพราะว่าจะเรียนวันที่9ที่10เดือนมกรา รับไม่มากนะคะแล้วก็จะมีคอร์สคลิปออนไลน์คอร์สออนไลน์เหมือนกันพี่ออนซื้อไปแล้วยังไม่ได้อัปเดตเพิ่มเติมใช่ไหมคะ พลังแห่งความสุขเราต้องรู้จักความสุขก่อนว่าที่จริงแล้วเราต้องการอะไรเมื่อเราได้ข้อมูลที่ชัดเจนอย่างที่พี่แหม่มแบ่งปันโค้ชออนใช่ไหมคะ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวนำทางเพราะว่า โค้ชออนเคลียร์ให้แล้วให้ข้อมูลที่ทุกคนสามารถเข้าใจได้เป็นคำพูดที่เป็น ประโยคที่แบบทุกคนสามารถเข้าใจได้แล้วเมื่อเรารู้จักตัวเองมากขึ้น จักรวาลเขาจัดสรรให้เราแน่นอนหากคุณปรารถนาเงินนั้นจะมาหาคุณทันทีเพราะว่าโค้ชออนสอนถูกมากทุกคนคือ ทุกคนที่เคยอยู่กับโค้ชออนหรือยังที่มาเข้ามาใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้จักโค้ชออนนะคะแต่ว่า อันนี้คือการให้ด้วยใจเพราะว่าเราทำแบบไหนเราได้แบบนั้นจักรวาลที่เราส่งออกไปก็คือตัวเราเราส่งไปโลกภายนอกเราคิดดีพูดดีทำดีเราได้สิ่งนั้นแต่ถ้าคิดดีพูดดีทำดีรู้สึกแย่เราก็ได้สิ่งนั้น เมื่อเราเข้าใจเมื่อเราให้แล้วสิ่งที่เราทำก็คือคุณค่าความหมายของชีวิตการสร้างการพัฒนาจิตพัฒนาชีวิตตัวเราเองและคนรอบข้างเราไม่สามารถไปช่วยทั้งโลกได้แต่เราช่วยได้ตัวเราเองแค่นั้นเริ่มจากตัวเราก่อนเมื่อเราชัดเจนกับตัวเองคนรอบข้างเขาสามารถสัมผัสได้และตรงนี้ก็คืออริยทรัพย์ความสุขที่เงินซื้อไม่ได้โจรปล้นไม่ได้ไม่ว่าคุณจะตายไปนะคะใครไม่สามารถแย่งคุณได้นะ อันนี้คือที่สุดของที่สุดเมื่อคุณเข้าใจแล้วชีวิตของคุณจึงมีความสุขมากขึ้นผาสุกมากขึ้นอิสระนะคะ จากภายในสู่ภายนอกยิ้มได้มากขึ้นนะ แล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตให้ตัวเราเอง พลังจิตของเราสูงขึ้น เราจะเชื่อมกับคนที่มีคลื่นพลังงานที่สูง พลังงานที่แบบสามารถสนับสนุนเกื้อกูลกัน ในทางบวกนะคะ โอเคเนาะก็วันนี้เดี๋ยวโค้ชออนต้องไปดูแลเพื่อนๆอีกท่านหนึ่งก็จบแล้ว 6 เดือนนะคะ ตอนนี้ก็ ถึงเวลาที่จะต้องลำลากัน เดี๋ยวโอกาสหน้ามาแบ่งปันข้อมูลใหม่ว่า ตื่นมาแล้วโฟกัสความคิดที่ให้คุณค่ากับพลังชีวิตนะคะ หยุดโฟกัสในข้อมูลบวกความคิดหลากหลายเหล่านั้น ซึ่งเราห้ามไม่ได้แต่รู้เท่าทันแล้วมาอยู่กับกายกับใจอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้ Be in the moment, present moment, here and now ปัจจุบันขณะที่มันเคลื่อนไปทุกขณะที่ไม่มีปัจจุบันขณะ สร้างแค่ที่นี่ อดีตไม่ต้องถวิลหา อนาคตก็ไม่ต้องถวิลหา เพราะว่าที่นี่คืออดีตที่เป็นมหาอดีตนะคะ และอนาคต ที่สุดของที่สุดก็คือ สร้างแค่วันนี้ปัจจุบันนี้ ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน วันนี้ไปแล้วรักและคิดถึงทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ